ต่อมาอีกอย่างนึงที่มือใหม่ควรจะทำก็คือในเรื่องของการอ่าเนี่ยไอ้พวกข้อความต้อนรับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ต้องทำก็ได้ มันจะมีมาให้อัตโนมัติแล้ว สวัสดีคุณอะไรนี่คือบัญชีทางการของของชื่อเรา ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเราระหว่าง ระหว่างเราจะส่งข้อมูลข่าวสารล่าสุดบัญชีนี้ตลอดระยะเตรียมรับได้เลยอันนี้อันนี้คือ pattern ของเขามาให้นะ แต่ถ้าเกิดเราจะสร้างใหม่ก็สร้างได้นะคะเราสามารถแก้ไขลบสร้างเพิ่ม อาจจะเป็น inbox กี่อันก็ได้ เดี๋ยวดูครูภัคเดี๋ยวให้ดูของตัวเองของบริษัทครูภัคนะคะ นี่เลยข้อความต้อนรับของบริษัทครูภัคนี่เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าท่านเข้าสู่บริษัท เอ็น ทู เค Safety Center จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย พี พี อี อุปกรณ์ดับเพลิงทุกชนิดโทรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราเมื่อใคร add ครูภัคบริษัทครูภัคมาหมดทั้งหมด ทุกคนไม่เชื่อลองทุกคนไป add ครูภัคบริษัทครูภัคนะคะ มีคำว่าอ่าเดี๋ยวครูภัคให้ดู ระหว่างนี้นะคะ เนี่ยทุกคนลองไปไปเพิ่ม S I N ทู K N สอง N ของ K Safety นะ S A F E T Y เลขหนึ่งนะคะ พอทุกคน add ปุ๊บนะ ข้อความต้อนรับเหล่านี้มันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บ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 นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการแบบ เปิดใจและปิดการขายลูกค้าได้แบบทางไลน์เลย คือเบื้องต้นเขาสนใจเราแล้วเขาสนใจอยากจะซื้อเราแล้วเราก็เขาก็กดจิ้มปึ้งต่อให้เขาทักเราหรือไม่ทักเรานะ ข้อความเหล่านี้จะเด้งขึ้นมาเดี๋ยวครูภัคให้ดูตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวครูภัคให้ดูตัวอย่างก่อนแล้วกันเนี่ยครูภัคก็จะใส่ว่ายินดีต้อนรับตึ๊ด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 ให้ข้อมูลหมดเลย สนใจทักไลน์หรือจะโทรหรือจะดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บ ต่อมาหากต้องการใบเสนอราคาสามารถ อ่าสามารถขอผ่านช่องนี้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตอบอย่างรวดเร็วเพื่อง่ายต่อการทำใบเสนอราคา รบกวนขอรายละเอียดด้านล่างนี้หนึ่งชื่อผู้ติดต่อเบอร์โทรอีเมลปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เรียบร้อยนี่สองสองบอลลูมแล้วเราบอกว่าหากไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ หรือสินค้าเข้าใหม่โปรดอย่าบล็อกไลน์นี้ เพราะบางคนอ่ะ ถ้าเรายิง broadcast บ่อยๆ ลูกค้าจะรำคาญ เราก็บอกว่าเราก็เลยดักเขาไว้ก่อนเลย ถ้าไม่อยากไม่อยากพลาดโปรดีห้ามบล็อกไลน์เรา หากไม่ต้องการรับการแจ้งเตือน ขอให้ไปเมนูที่มุมขวาด้านของหน้าจอแล้วปิดการใช้งานแจ้งเตือน เราก็บอกเขาว่าถ้ารำคาญไง มันอาจจะมี broadcast เข้ามาเยอะๆๆๆเราก็บอกให้เขาปิดไปเลยอ่ะ เนี่ยสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเนาะคราวนี้ดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างฟึบเห็นไหมคะ พอมีใคร add ครูภัคมามันจะเด้งอย่างนี้เลยปึ๊บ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 อัตโนมัติเลยที่บริษัทนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยทักมาไลน์อันเนี้ยคือบริษัทไหนหรือสินค้าอะไรแล้วก็ สิ่งที่เราอยากบอกเขานี่แหละนะคะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นปึ้ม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 อะไรก็แล้วแต่หรือแนะนำโรงงานแนะนำร้านค้าอะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะโอเค นี่คือสิ่งที่จะต้องทำ